งานแถลงข่าวเหลือแค่สามวันน่ะทำไมการยกเลิกสัญญาของผู้ถือหุ้นยังไม่สำเร็จอีก
ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะบอส เดี๋ยวฉันจัดการหาเลขาคนใหม่แทนให้ค่ะ นี่เจพลอยค่ะ เป็นนักวางแผนค่ะเขาจะมาช่วยในเรื่องของส่วนนี้ค่ะ
เรื่องแค่นี้สบายมากค่ะ
เจพลอย
นี่คุณสองคนรู้จักกันเหรอ
เพื่อนสมัยเรียนนะคะ
ฉันไม่รู้จักกับคนแบบนี้หรอกนะ
นี่แก
เออบอสคะไหนๆเขาสองคนก็รู้จักกันอยู่แล้วอ่ะ งั้น ให้ป๊อปเป็นผู้ช่วยเจพลอยนะคะ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ตกลงตามนี้
โอ๊ย ใหญ่บ้าใครเขาดื่มน้ำร้อนขนาดนี้กัน
นี่แก้วที่สามแล้วนะจะเอาไง
ฉันนี่ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าเอาคนแบบนี้มาเป็นเลขาท่านประธานได้ยังไง
นี่แก
ร่วมมือกัน
ใช่ ฉันวางแผนไว้ว่าก่อนวันแถลงการณ์ ฉันจะทำให้มันรู้ว่ามันไม่สมควรกับตำแหน่งเลขา ฉันจะทำให้มันโดนไล่ออก
ยินดีที่ได้ร่วมมือกัน บอสคะ งานนี้ฉันจะให้ป๊อปเป็นคนทำเอกสาร และเป็นคนแถลงข่าวค่ะ
จริงเหรอ
ดีเลย นี่ถือว่าเป็นตัวแทนขององค์กรเลยนะ วันงานก็แต่งหน้าแต่งตาสวยๆล่ะ ครั้งเนี้ยต้องทำคะแนนให้ได้รู้เปล่า
ได้ค่ะบอสจะไม่ทำให้บอสผิดหวังแน่นอนค่ะ
ดีมาก ขอบคุณนะครับ
งานนี้มีผลต่อเงินโบนัสของฉัน จัดการให้เรียบร้อยล่ะ
ขอบคุณ
ใส่ยาไปเท่าไหร่อ่ะ
ก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก แค่ยาจะออกฤทธิ์จนกว่างานแถลงจะจบ
ทำดีมาก บอสคะ แซลมอนเชียงและปลาสลิดเชียงเนี่ยได้วางขายที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะ
ดีมาก จะได้หาซื้อได้ง่ายๆว่าแต่ทำไมป๊อปยังไม่มาอีกเนี่ยผมรอนานมากแล้วนะ
เออบอสคะ คือจริงๆแล้วป๊อปเขาก็เป็นคนประมาทแบบนี้ค่ะ งั้นให้ฉันทำหน้าที่ตรงนี้แทนไหมคะ
หยุด ฉันพร้อมแล้วค่ะบอส
นี่มัน
ทำไม
ว่าแต่ทำไมป๊อปยังไม่มาอีกเนี่ยผมรอนานมากแล้วนะ
งั้นให้ฉันทำหน้าที่ตรงนี้แทนไหมคะ
หยุด ฉันพร้อมแล้วค่ะบอส
นี่มัน
ทำไม คิดว่าเวลานี้ฉันควรอยู่ในห้องน้ำสินะ
จะว่าไปก็ใกล้ถึงเวลาแล้วแหละ
ทำไมฉันปวดท้องแบบนี้เนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่แก
ไปแหละ
นางตัวดี คงชอบมากสินะ มีคนมารังแกเลขาใหม่แทนมันอะ
ถือว่าเป็นไปตามแผน แต่หลังจากเนี้ยมันจะมาขอความร่วมมือจากฉัน เพื่อจะแกล้งแกให้หนักกว่าเดิม
แล้วต่อจากนี้จะเอาไงอะ
ทำดีมาก
คุณบีผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเลขาใหม่ถึงอยู่กันไม่ได้
คือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอส คือฉันโดนใส่ร้ายอะค่ะ
แต่ว่าที่เราคุยกันไว้อะ ฉันอัดเสียงนะ
นี่พวกแกสองคนตั้งใจจะเล่นงานฉันเหรอ
หยุดได้แล้วคุณบี ผมตัดสินใจแล้ว ผมไล่คุณออก
แต่แต่บอสคะฉันผิดไปแล้วค่ะ ขอโอกาสฉันด้วยนะคะ
ผมรับการกระทำของคุณไม่ได้ ไปเขียนใบลาออกซะและอย่าให้ผมเห็นหน้าอีก
แต่บอสคะ โอ๊ย ฝากไว้ก่อนเถอะ หลบสิ
สมหน้า เอ่อ เอกสารพร้อมแล้วนะคะบอส
ดีมากเลยครับ ใกล้ถึงเวลาแถลงแล้วเนาะ ผมขอเปิดตัวผู้ถือหุ้นเลยแล้วกัน คุณเจพลอยผู้ถือหุ้นรายใหม่ กับผลิตภัณฑ์ของเขา แซลมอนเชียงปลาสลิดเชียงกดซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยสะดวกส่งไว
ฮัลโหลป๊อปว่าไง
ผู้จัดการที่ทำงานใหม่มันรังแกฉันนะสิ ฉันจะทำไงกับมันดีเนี่ย
ฉันบอกแล้วไงว่าจะหางานใหม่ให้ แล้วมันชื่ออะไรบริษัทอะไรอะ
ชื่อบี บริษัท TAIYANG Media
โอเค คุณม่อนคะ ก่อนวันแถลงเนี่ย ฉันมีอะไรจะให้คุณช่วยหน่อยค่ะ
ได้ครับคุณพลอย ผมยินดีช่วยนะครับ
แต่ว่ายังไง ฉันฝากป๊อปเพื่อนฉันด้วยนะคะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
ยินดีครับ
Who got the power?